สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bommy in Holland นะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมาเม้าท์มอย chit chat กันนะคะทุกคนในเรื่องของ covid-19 นะคะ แล้วก็สถานการณ์ covid-19 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ซึ่งวันที่เราก็กำลังมาคุยกันอยู่นี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 3 มกราคม ซึ่งเพิ่งผ่านปีใหม่มาไม่กี่วันนี้เองนะคะ ทุกคนหมาดๆสดๆร้อนๆเลย แต่ว่าสถานการณ์ที่นี่นะคะ คือ ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะทุกคน คือเขาประกาศล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ วันที่จำไม่ผิดอะ2 สัปดาห์ก่อนนะคะ2 สัปดาห์ก่อนที่เขาประกาศล็อกดาวน์ก็ยาวไปจนถึงวันที่ 14 เลย ซึ่งโรงเรียนของดิฉันก็ปิด ร้านอาหารเอ่ยทุกสิ่งอย่างนี้ ปิดหมดจ้าเงียบกริบเงียบกริบเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูเนี่ย วันนั้นที่เราไปเดินดูมาก็คือว่าเป็นอย่างนี้เลยค่ะเงียบกริบเงียบกริบ ซึ่งที่จริงมันเป็นช่วงเทศกาลใช่ไหมมันจะต้องแบบคึกคืนคึกคืนมีผู้คนเยอะแยะมากมาย แต่นี่นะคะนี่เลยสถานการณ์เงียบกริบค่ะร้านอาหารต่างๆ ร้านค้านู่นนี่นั่นปิดหมดจ้า เปิดเฉพาะแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่พวกขาย ของจำเป็น พวกขายอาหารจำเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พวกร้านขายยาอะไรอย่างนี้แหละ ที่มันเปิดเนาะมันก็จะมีอยู่เท่านี้ แต่นอกนั้นนะคะ ปิดหมดค่ะเงียบกริบผับบาร์สถานบันเทิง ปิดหมดนะคะ คือตั้งแต่ที่มี covid-19 มานะคะทุกคนตั้งแต่เกิด pandemic มาที่เนเธอร์แลนด์ ครั้งนี้มียอดผู้ติดเชื้อนะสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย ก็เลยทำให้เขาเกิดการล็อกดาวน์อีกเป็นรอบที่ล้านนะคะ <laughs> ไม่เป็นอีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะทุกคน ก็ ลองคิดดูแล้วกันเนาะที่นี่นะคะมีประชากรอยู่ประมาณ 17 เกือบ 18 ล้านคน แต่ว่ามียอดผู้ติดเชื้อประมาณหมื่นกว่าคนนะคะ ประมาณหมื่นกว่าคนกับ 20,000 ทุกๆวันแบบนี้ แล้วก็ ซึ่งคนที่ติดเชื้อหรือว่าทั้งไม่ติดเชื้อก็คือในประเทศเนเธอร์แลนด์ตอนนี้นะคะ มีคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว 85%แต่ว่าก็ยัง สูงสุดในการติดเชื้อก็ยังสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการณ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์อยู่เลย ก็เลยมีการประกาศล็อกดาวน์ไปนะคะ ก็คือเงียบเหงาเลย ซึ่งสถานการณ์คริสต์มาสนะคะทุกคนที่ผ่านมา ก็ตอนแรกว่าอยากจะไป พวกตลาดคริสต์มาสดูแสงสีแสงที่เขาแต่งเป็นคริสต์มาสแรกของเราที่เนเธอร์แลนด์นะคะ แต่ก็อดเลยนะคะทุกคนกะว่าจะไปเล่นอะไรว่า schaatsen นะคะเล่นเล่นน้ำแข็งอะสเก็ตหรอเขาเรียกว่าอะไร schaatsen คิดไม่ออกที่เป็นสเก็ตเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเนี่ย ก็อยากไปเล่นแต่ก็ปิดนะคะทุกคนก็ จะเงียบเหงาไปเลย ซึ่งคริสต์มาสก็เงียบเหงานะคะ เงียบเหงาก็อยู่บ้านใครอยู่บ้านมันนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าไปเยี่ยมญาติไปอะไรได้เขาก็ให้เชิญแขกได้ไม่เกิน4คนมั้ง4คน4คนประมาณนี้นะคะ ก็นะเสียดายไปร้านอาหารทุกสิ่งอย่างจะปิดหมดนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ผ่านมา3วันที่ผ่านมาเนาะเขาดาวปีใหม่นะคะ ก็นั่นแหละเนาะที่เรารู้กันก็คือล็อกดาวน์ยาวไป แต่ที่เนเธอร์แลนด์ความดีงามของเขาก็คือว่าที่นี่นะคะเขาจะชอบจุด ประทัดจุดพลุอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาจะเรียกว่า vuurwerk นะคะ ทุกคนก็ เขาจะมีการจุดอันนี้ก็คือตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม <laughs> ทั้งวันเลยในวันที่ 31 นะคะ แล้วก็ทุกคนถึงแม้จะล็อกดาวน์อะไรทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าตามหมู่บ้านตามในเมืองทั่วประเทศแล้วกันว่าง่ายๆ เขาจะจุดพลุอย่างนี้จุดประทัดอย่างนี้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันทั้งวันทั้งคืนนะคะ ทุกคนก็คือทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่เงียบนะมันแบบ จะต้องเอาตัวรอดจากอะไรอย่างนี้หรือเปล่าต้องเสียงดังตลอดถ้าใครไม่ชอบเสียงดังนี่ก็คืออยู่ไม่ได้เลยนะคะนึกว่าสมรภูมิรบนะ <laughs> แบบนี้เลยแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
Oh, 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 nee! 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 Oh, oh. Ik zei toch dat het verkeerd ging? Het ging niet verkeerd.
จุดพลุทั้งวันทั้งคืนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบประเพณีของเขานะคะ ทุกคนก็เลยดูไม่เงียบกันไปนะคะ ซึ่งณปัจจุบันทุกคนก็คือจะบอกว่าที่อัมสเตอร์ดัมเนาะตอนนี้เขาก็จะมีการประท้วงเหมือนกันประท้วงรัฐบาลที่แบบว่าทำไมมีล็อกดาวน์บ่อยจังนะตอนนี้ก็มีการประท้วงนะคะ วันนี้เลยเมื่อวานวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือยังมีการประท้วงกันอยู่นะคะ ก็คือเขาไม่พอใจว่า ล็อกดาวน์อีกแล้วทุกสิ่งอย่างปิดหมดเลยอึดอัดนะคะ คนก็อยู่ในบ้านคนไม่มีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ ก็ แบบนี้มีกันไปนะคะทุกคน ซึ่ง <laughs> ในส่วนตัวเรานั้นนะคะ ก็ เป็นช่วงที่เทศกาลแต่ว่าก็เงียบเหงาแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ ก็หวังว่า สถานการณ์โควิดเนาะทั้งที่เราแล้วก็ที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็ทั้งที่บ้านเรานะคะ จะ ดีขึ้นเนาะภาวนาให้ดีขึ้นแล้วกันว่าทุกคนอยากกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติมากๆเลย ซึ่งที่เนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็ล็อกดาวน์ยาวไปจนถึงวันที่ 14 นะคะ แล้วก็ ต้องใส่แมสนะคะ ซึ่งช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาก็ประกาศยกเลิกการใส่แมสไปแล้วก็ดีไป แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนที่เราเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องใส่เนาะ จะใส่เฉพาะเราเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต เข้าไปในสถานที่พลุกพล่านในสาธารณะอะไรแบบนี้เราถึงต้องใส่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ทุกคนที่เราเอามาเม้าท์มอยกันในวันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเอาไว้ในคลิปหน้าๆเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ออกไปเที่ยวไม่ได้อะมันลำบากอะทุกคนไปแล้วมันก็ไม่สนุกใช่ไหมร้านอาหารนู่นนี่นั่นก็ไม่เปิดไม่อะไรเลยเราก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับท่องเที่ยวอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะก็มีแต่ปั่นจักรยาน แถวๆนี้แหละรอบๆหมู่บ้านซึ่งอากาศมันก็ไม่ได้เป็นใจในการปั่นเท่าไหร่มันไม่ใช่ช่วงซัมเมอร์มันหนาวนะคะบางวันก็ฝนตกบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเราก็เลยไม่ได้ค่อยไปปั่นนะทุกคนก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าใครนะคะอยากจะติดตามความคืบหน้าอะไรต่างๆเกี่ยวกับเนเธอร์แลนด์นะคะก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องเรานะคะช่อง Bommy in Holland ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะ doei